สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ที่สนใจกรณีศึกษาเกี่ยวกับข้อหารือภาษีอากรทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงข้อหารือภาษีอากรในเรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคล กรณีการคำนวณกำไรสุทธิและการยื่นแบบแสดงรายการ เพื่อเสียภาษีเงินได้สำหรับธนาคารพาณิชย์ที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการวิเทศธนกิจค่ะ รายละเอียดข้อหารือมีดังนี้ค่ะ สมาคมธนาคารต่างชาติแจ้งว่า สำนักบริหารภาษีธุรกิจขนาดใหญ่ ได้มีหนังสือซ้อมความเข้าใจกรณีการคำนวณกำไรสุทธิ เพื่อยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้นิติบุคคล สำหรับธนาคารพาณิชย์ที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการวิเทศธนกิจ โดยหนังสือฉบับดังกล่าวได้กล่าวถึงกรณีที่กิจการวิเทศธนกิจมีการโอนลูกหนี้ด้อยคุณภาพไปยังธนาคารพาณิชย์ที่เป็นเจ้าของกิจการวิเทศธนกิจนั้นในประเทศไทย ให้กิจการวิเทศธนกิจรับรู้ส่วนสูญเสียในบัญชีของกิจการวิเทศธนกิจ และห้ามนำผลขาดทุนจากการโอนลูกหนี้ดังกล่าว ไปรวมคำนวณกับกำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธิจากการประกอบกิจการธนาคารพาณิชย์อื่น โดยถือเสมือนหนึ่งเป็นคนละนิติบุคคล และให้ธนาคารพาณิชย์แยกการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับกิจการธนาคารพาณิชย์กับกิจการวิเทศธนกิจออกจากกัน โดยกำไรหรือขาดทุนจากธุรกรรมที่เกิดขึ้นจากกิจการวิเทศธนกิจต้องถือเป็นกำไรหรือขาดทุนของกิจการวิเทศธนกิจเท่านั้น ซึ่งสมาคมมีความเห็นว่าแนวทางปฏิบัติตามที่สำนักบริหารภาษีธุรกิจขนาดใหญ่แจ้งให้ทราบดังกล่าว ยังไม่มีกฎหมายฉบับใดรองรับ จึงหารือเพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกของสมาคมถือปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไปดังนี้ หนึ่ง การยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลของธนาคารพาณิชย์ที่ประกอบกิจการวิเทศธนกิจ จะต้องยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลสองฉบับ คือ ฉบับที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลในอัตราร้อยละสิบสำหรับกิจการวิเทศธนกิจ และฉบับที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลในอัตราร้อยละสามสิบสำหรับกิจการธนาคารพาณิชย์ หรือ สอง การยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลของธนาคารพาณิชย์ที่ประกอบกิจการวิเทศธนกิจ จะต้องยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลสามฉบับ คือ ฉบับที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลในอัตราร้อยละสิบสำหรับกิจการวิเทศธนกิจ ฉบับที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลในอัตราร้อยละสามสิบสำหรับกิจการที่เกี่ยวเนื่องกับกิจการวิเทศธนกิจ ซึ่งไม่ได้รับการลดอัตราภาษีเหลือร้อยละสิบ และฉบับที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลในอัตราร้อยละสามสิบสำหรับกิจการธนาคารพาณิชย์ แนววินิจฉัยจากกรมสรรพากรมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ธนาคารพาณิชย์ที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการวิเทศธนกิจจากธนาคารแห่งประเทศไทย ต้องแยกการคำนวณกำไรสุทธิระหว่างกิจการธนาคารปกติกับกิจการธนาคารที่เป็นวิเทศธนกิจ ตามข้อ สอง ของประกาศธนาคารแห่งประเทศไทยเรื่อง หลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขในการประกอบกิจการวิเทศธนกิจของธนาคารพาณิชย์ ลงวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ประกอบกับข้อ สอง ของประกาศของกระทรวงการคลังเรื่อง การประกอบกิจการวิเทศธนกิจของธนาคารพาณิชย์ ลงวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สอง ธนาคารพาณิชย์มีหน้าที่ต้องคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับกิจการธนาคารพาณิชย์ตามมาตรา หกสิบห้า และมาตรา หกสิบหก แห่งประมวลรัษฎากร และต้องเสียภาษีในอัตราที่ระบุไว้ในบัญชีอัตราภาษีเงินได้ สาม กรณีธนาคารพาณิชย์ที่ประกอบกิจการวิเทศธนกิจ ประกอบกิจการวิเทศธนกิจทั้งที่ได้รับการลดอัตราภาษีเงินได้จากกำไรสุทธิเหลือร้อยละสิบ และกิจการวิเทศธนกิจที่ต้องเสียภาษีจากกำไรสุทธิในอัตราปกติ ธนาคารพาณิชย์ต้องคำนวณกำไรสุทธิและขาดทุนสุทธิของกิจการวิเทศธนกิจแต่ละกิจการแยกต่างหากจากกัน และห้ามมิให้นำผลขาดทุนที่เกิดขึ้นในรอบระยะเวลาบัญชีของกิจการหนึ่งไปหักออกจากกำไรสุทธิของอีกกิจการหนึ่ง ตามมาตรา สาม แห่งพระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ สองร้อยหกสิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ประกอบกับข้อ หนึ่ง วงเล็บ สาม ของประกาศอธิบดีกรมสรรพากร เกี่ยวกับภาษีเงินได้ ฉบับที่ สี่สิบเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก สี่ กรณีการยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล ธนาคารพาณิชย์ที่ประกอบกิจการวิเทศธนกิจ ต้องยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล ภงด ห้าสิบ ดังนี้ ยื่นแบบ ภงด ห้าสิบ สำหรับกิจการธนาคารพาณิชย์ จำนวน หนึ่ง ฉบับ ยื่นแบบ ภงด ห้าสิบ สำหรับกิจการวิเทศธนกิจที่ได้รับการลดอัตราภาษีเงินได้เหลือร้อยละสิบ จำนวน หนึ่ง ฉบับ ยื่นแบบ ภงด ห้าสิบ สำหรับกิจการวิเทศธนกิจที่ต้องเสียภาษีในอัตราปกติ จำนวน หนึ่ง ฉบับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์กรมสรรพากรในส่วนของข้อหารือภาษีอากร หากผู้ใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาและค้นคว้าข้อมูลได้จากเว็บไซต์ของกรมสรรพากรค่ะ